เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่าน กลับมาพบกับผมนัทโยในรายการแนะนำเกมอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ ต้องบอกได้เลยว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างเจ๋งเลย เพราะว่าได้ลองแล้วนะครับ เล่นไปสักพักรู้สึกว่าชอบมากๆนะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Light Fellowship of Loux น่าจะอ่านว่า Loux นะ L O U X อันนี้เป็นเกมใหม่จาก com to us นะครับ ได้ทีมพัฒนา Polygon เขาบอกว่าเก่งในการทำเกม อาร์ พี จี มากๆนะครับ แต่เกมนี้ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะ เขาเรียกว่าเปิดแบบ soft launch ก็คือทดสอบให้ลองเล่นกันนะครับ ในประเทศโซนเอเชีย เจ็ด ประเทศ ซึ่งก็มีไทยรวมอยู่ในนั้นนะครับ นี่ผมก็ลองโหลดมาเล่นแล้ว แล้วก็อย่างหนึ่งมีแค่ใน Android เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ iOS ต้องรอไปก่อน อันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงมากแล้ว ไปดูกันเลยครับ ไปดูข้อมูลตัวเกมกัน อันนี้ผมก็เล่นไว้สักพักแล้วนะครับ เพื่อจะดูระบบว่ามันเป็นยังไง ซึ่งก็ ให้นิยามว่ายังไงเดียภาพแบบ Seven Knight ผสมกับระบบหลาย ๆ อย่างของ Summoner War เข้าไปนะครับ ก็เลยทำให้ออกมาเป็นสไตล์อย่างนี้ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับ อันนี้เป็นหน้าแรกนะครับ จะมีตัวละครของเรายืนอยู่ ห้า ตัว ก็คือ ทีมเรานะฮะ เอาไปลงในเท่านี้ แล้วก็จริง ๆ ก็จะมี map ซ้ายขวานะครับ นี่เป็นเหมือนเมือง เมืองจะมีอยู่เท่านี้นะฮะ พวกนี้ก็ต้องเล่นปลดล็อกไปเรื่อยๆ ก็จะมี เป็น map ต่างๆเนี่ยแหละ arena ต้องปลดล็อกเลเวลห้าอันนี้ผมเลเวลสี่ใกล้แล้ว แล้วก็มี raid นะครับ ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง ผมว่าเกมนี้ผมอาจจะได้เล่นยาวๆ อาจจะมีหลาย part นะครับ part นี้ก็มาดูเมนูคร่าวๆกัน อันนี้ อะไรเนี่ย exploration ต้องปลดล็อกเลเวลสิบห้านะครับ ก็จะประมาณนี้คร่าวๆ เอ่อ ถือว่าระบบค่อนข้างเยอะ เรามาเริ่มที่อะไรก่อนดี ก็เริ่มจาก อธิบายคำสั่งแล้วกันครับ ด้านซ้ายบนตรงตัวละครเรา อันนี้คุ้นเคยกันดีนะครับ กดเข้ามาก็เป็นหน้า setting นั่นเอง มีให้ ล็อกอินผ่าน Hive หรือ Hive เนี่ย ไปที่ Hive แล้วกันอ่านว่า Hive รังผึ้ง ล็อกอินไปนะครับ แล้วก็มี com to us Hive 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 หรือ Hive วะ ผมจำไม่ได้ช่างมัน แล้วก็มี setting ส่วนภาษาตอนนี้มีอยู่สองภาษาเท่านั้นนะครับ ภาษาอังกฤษกับเกาหลี เราก็เล่นภาษาอังกฤษไปก่อน เหมือน Summoner War ช่วงแรกๆนะฮะ ถ้ามันฮิตติดตลาดบ้านเราก็อาจจะทำภาษาไทยออกมา แล้วก็ไอ้ขวานขวานเนี่ยนะครับ คือ arena คล้ายๆปีก arena ใน Summon นั่นแหละ ส่วนกุญแจก็ เป็นเหมือนเอาไว้ลงดัน คล้ายๆ Energy ของเรานั่นเองครับ นี่ผมอ้างอิงกับ Summoner ซะเป็นส่วนใหญ่เลย อันนี้เงินนะครับ เงินในเกม อันนี้ก็ gem จะเป็นเพชรนะครับ เป็น in-app purchase นั่นแหละ เอาไว้เปิดมอนอะไรพวกนี้ ต่อมานะครับ ด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นกล่องจดหมายก็คือ inbox ก็คือไอเทมนั่นแหละที่มันเข้าตัว ไอที่มันได้รางวัลมาอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ในนี้หมดนะครับ จะมีเวลาบอก แล้วก็มีกล่องอีเวนต์ ก็แจ้งอีเวนต์อ่าอันนี้เป็นของค่าย com two us ก็จะหน้าตาคุ้นเคยกันดีนะ มีอะไรอีก เมนูด้านล่างนะครับ อ่า ตรงนี้ก่อนที่กดเป็นลูกศรลงมา ก็จะมี Calendar นะครับ หมายความว่าเราล็อกอินไปกี่วันแล้ว ครบ สามสิบ วันจะได้มอนอะไรมาเนี่ย ก็ยังไม่รู้นะครับ อ่ะ แล้วก็เปิดต่อ มีทิป ก็คือสอนเบื้องต้นนั่นแหละ ถ้าเรางงตรงไหน แต่เป็นภาษาอังกฤษนะ อ่า แม่งเอ้ย เข้าทีนึงก็ต้องอันนี้ใหม่ทีนึง มี book book ก็คือตารางมอนทั้งหมดนั่นเองครับ คอลเลกชัน กดเข้าไปดูได้ ตอนนี้ยังมีไม่เยอะมากนะ รู้สึกว่าจะมีกี่ตัวเนี่ย พวกร้อยสิบสามตัวเอง นี่ อันนี้ material อันนี้ธาตุนะครับ ตอนนี้มีอยู่สามธาตุเอง ธาตุไฟ ธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุดิน นี่เข้ามาดูได้ ดูตัวละครเอานะครับ อันนี้อะไรเนี่ย เลื่อนเลเวล อ๋อ ดูค่าพลังแต่ละเลเวลได้ อันนี้น่าจะมาจาก Seven Knights <laughs> อันนี้ก็ดูได้ว่ากี่ดาว กี่ดาว เป็นระบบจาก Seven Knights นะฮะ อ่า ก็อะไรเนี่ย นี่จะเป็น rune นะฮะ rune ก็จะมีคอลเลกชันของ rune ให้ดูเหมือนกัน เนี่ย สามารถดูได้ว่าช่องนี้มันจะมีออฟอะไรบ้าง เรื่อง rune นี่ก็มาจาก Summoner War ของเรานั่นเองครับ แต่เกมนี้ใส่ rune ได้แค่สี่ช่อง อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน มี rune หลายชนิดมาก แต่ละชนิดก็จะมีออฟต่างกันออกไปนะครับ ใส่เป็นเซตก็จะได้ อย่างเซต magic เนี่ยเขาบอกใส่สองเซตจะได้ Magic Power เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใส่สี่นะครับ ก็จะได้อะไรเนี่ย Decrease Defense อ๋อ ก็ทำให้เกราะเวทของศัตรูนะครับ ลดลงด้วย น่าจะเป็นอย่างนั้น ก็แล้วแต่ชนิด rune ครับ นี่มันเริ่มลึกไปเดี๋ยวค่อยว่ากัน ต่อมา มีอะไรอีก อ่า นี่ก็ friend ก็คือเพื่อนนั่นเองครับ Pro Pack Setting Setting เราเข้าไปแล้ว หน้านี้นั่นเอง Pro Pack ก็คือขายของนั่นเองครับ Growth Pack นี่ขายเพชร ใช่ไหม ซื้อไป เดี๋ยวนี้น่าจะเป็นรางวัลด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราเลเวลสิบเราก็สามารถกด H ได้ ใช่ไหมวะ น่าจะใช่นะ อันนี้ผมยังไม่ชัวร์ อ่า เมนูด้านล่างนะครับ เมนูสี่อันสุดท้ายแล้ว อันนี้จะเป็นหน้า Hero Info นะครับ ก็คือมอนของเรา เนี่ยเราจะมีมอนทั้งหมดของเรานะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร มีสอนหมดทุกอย่างว่าอะไรไว้ทำอะไรบ้างนะครับ เพียงแค่เรากดอะไรเอ่ย อย่างอะไรเอ่ยข้างบนเนี่ยครับ เขาก็จะกดปุ๊บ ก็จะมีบอกเลยว่า อันเนี้ยเป็น skill ของเรานะ เป็น skill ที่ต้องกดใช้ จะเป็น Active ส่วน auto skill เนี่ย มันจะสู้เองครับ เดี๋ยวค่อยไปดูในฉากต่อสู้ แล้วฝั่งขวาเนี่ยครับ อ่า เอ้ย กดผิด เอาใหม่ โอ้ย ไปพลาดอีกแล้ว เอาใหม่ ปึ๊บ เนี่ย ด้านขวาจะเป็น Awaken Skill นะครับ ก็คือเหมือนเกมนี้มันต้อง Awake ก่อน เราจะได้ skill ปลดเพิ่มมาเรื่อยๆ นะฮะ การ Awake กดดูตรงอะไรเอ่ย ใกล้ๆนี่ เอ้า ไปไหนแล้ววะเนี่ย นี่ การ Awaken เขาก็บอกว่าให้เอาตัวเลเวลเต็ม กินตัวเลเวลตัวเดียวกันนะครับ เพื่อ Awake อันนี้ผมยังไม่ถึง เดี๋ยวรออีกหน่อยนะครับ ขั้นสองก็เหมือนกันก็มีไปเรื่อยๆ เนี่ย พอ Awake ครั้งหนึ่งก็จะเลือก skill มาได้ว่าจะเอาอะไร ส่วนใหญ่มันจะเป็นเหมือนพวก passive skill อะครับ เนี่ย Awake ได้หลายครั้ง ง่ายๆคือเสริมพลัง เสริม skill sup ให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนั่นเองฮะ อืม แล้วก็มีอัปเกรด อัปเกรดก็จะคุ้นเคยกันดีครับ กินมอนนั่นเอง เพื่อ level up นะครับ Evo ก็เมื่อเลเวลเต็มแล้ว ก็พัฒนาร่างได้นะครับ โดยการ Evo ก็เข้าไปดูในนี้สิ มีบอกอยู่ว่า Evo ยังไง ใช้เหมือน Summoner War เลยครับ มอนสามดาวจะอัพขึ้นเป็นสี่ดาว ก็ต้องใช้มอนสามดาวสามตัวนะครับ ของเราใครที่เล่น summon มานี่สบายครับ เกมนี้ไม่ยากมาก มีปัญหางงตรงไหนกดเข้ามาในทิปครับ แล้วก็ดูข้อมูลได้เลย นี่มอนของเรา มีทีมด้วยนะครับ ทีมคือการจัด formation จะจัดลุยยังไง สองตัวหน้าจะเป็นเหมือนพวกตัวแท้งตัวทำ damage นะครับ พวกที่ยืนแถวหลังก็เป็นเหมือนตัว heal ตัวเวท อ่า มีอะไรอีกไหมเอ่ย ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับ ข้อมูลคร่าวๆจะประมาณนี้แป๊บ เดี๋ยวเราจะไปเล่น scenario กันเลย อันนี้เราอธิบายกันมาแปดนาทีแล้วนะ อันเนี้ยตอนแรกมันยังไม่ปลดล็อกเลยนะ มันจะปลดล็อกมาเรื่อยๆ อันนี้เป็น Centrum of Strength เหมือนว่าเป็นดันแต่ละวันครับ ให้เราลงได้วันละครั้งเท่านั้น แล้วก็จะได้เป็นไอ้ไข่เนี่ย ซึ่งเอาไว้กินเพิ่มเลเวลได้เยอะ คล้ายๆพวก Angelmon <laughs> Investigate โอ้ Investigate ก็จะเป็นการส่ง ส่งมอนของเราออกไปหาของนะครับ ไปเก็บเลเวลทำภารกิจ อันนี้ผมส่งไปแล้ว เดี๋ยวลองส่งอันนี้ไปอีกอันหนึ่งครับ นี่อะไรเนี่ย เขาบอกว่า เอาอันไหนดี เอาแบบง่ายๆครับ ก็กด prepare อันนั้นเมื่อกี้ตอนแรกผม ลองอันไหนไว้ไม่รู้อะ แบบง่ายๆ จะหนึ่งชั่วโมงเขาจะให้ใช้ มอนธาตุอะไรไป มันจะมีบอกนะครับ จะมี success rate แล้วก็ใส่ attack นี่ส่งไปแค่สองตัวนี้ก็มีโอกาสสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่งไปได้เลย แล้วก็จะมีบอกอันนี้นะครับ enemy battle power เราต้อง power เท่าไหร่ถึงจะไหวอะไรอย่างนี้ ก็ส่งไปเลย นี่คือเกมนี้มอนยิ่งเยอะยิ่งได้ทำ quest เยอะฮะ ส่วนที่เหลืออย่างที่บอกครับค่อยๆเปิดไป อันนี้เราจะไป ลุยกันแล้วครับ scenario อ้อ อีกอย่างหนึ่งครับ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนจุดเล็กๆที่น่าสนใจของเกมนี้ผมลืมบอกไป ก็คือ อ่า record นี่เองครับเมื่อกี้ข้ามไปได้ไงไม่รู้ มันจะเป็นเหมือนเนื้อเรื่อง เป็นการ์ตูนให้เราอ่านเล่นๆนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ย เริ่มเกมมาเขาก็จะ เป็นอย่างนี้เลย เอาไง กดเข้ามาดูทียาวเลยนะฮะ ออกไงวะ อ่ะ ออกมาก่อน แล้วก็ เอาใหม่อีกทีนึง ดูเนื้อเรื่องนี้ดีกว่า Adventure Begin นี่ครับ มันเป็นเหมือนการ์ตูนให้เราอ่าน เนี่ย เป็นยังไงอะไรอย่างนี้ เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับ ทุกๆครั้งที่จบด่าน โอเค พอละ สิบเอ็ด นาทีแล้ว ปิดไป ไป scenario เลยครับ นี่ map จะเห็นว่าคล้ายๆ Summoner War ตรงที่มีบอก reward ด้วยครับ ว่าด่านนี้ drop อะไรบ้าง drop มอน drop rune อะไร นะครับ เนี่ย ก็มีให้เลือก normal hard hell อันนี้ ก็ไปลุยกันเลยครับ แต่ละ map ก็เข้ามาปุ๊บ จะมีบอกว่ามีโอกาสได้รางวัลเป็นอะไรนะในการเคลียร์ครั้งแรก ก็ลุยเลยครับ นี่กดเข้ามาก็จะให้จัดทีมอีกครั้ง ให้ดูว่าด่านเนี่ยค่าพลังมันประมาณเท่าไหร่ ของเราสูงกว่ามันก็น่าจะสู้ไหว อันนี้ก็เลือกเพื่อนไปช่วยได้ครับ พร้อมแล้วก็ลุยเลย เกมนี้ก็อย่างที่บอกครับ พอได้ลองไปสักพักก็ความรู้สึกเหมือนเล่น Summoner War ครั้งแรกเลยครับ เป็นเกมที่ทำออกมาได้ใช้ได้เลย และดูท่าทางน่าจะเปิดมอนได้ยากด้วย เออ ลืมเปิดมอนอีกแล้วครับ เดี๋ยวออกไปค่อยเปิด นี่ฉากเดินฉากสู้ วิ่งมา อ่า ในหน้านี้นะครับ เมนูก็จะมีแพ้ธาตุบอกด้านบนสามธาตุ ไอ้ลูกแก้วสีฟ้าๆด้านขวานี่นะครับ มันคือเหมือนเป็นมาน่า มันจะมีให้สะสมได้ห้าหลอด นะครับ ก็คือถ้าเราจะใช้ skill มอนน่ะ มันก็ต้องใช้อันนี้หลอดหนึ่ง เดี๋ยวผมใช้ของตัวเอกให้ดู นี่ skill อย่างเท่นะครับ การใช้ skill ทำได้สองแบบนะครับ คือการลาก อ่า อย่าพึ่ง อย่าพึ่งดีกว่า อ่า อันนี้ฉากบอสมันก็จะ นี่ครับ ลาก มันจะระบุตัวได้เลยว่าจะใส่ตัวไหน นี่ ก็จะใช้หนึ่งหลอด นี่ตัวเอกก็ฟันไป ตูม นะครับ เหมือนง่ายๆนะ แต่ผมว่าหลังๆนี่น่าจะสนุกต้องแบบ วางแผนตัวแถวหน้าตัวแถวหลัง ใส่รูนอะไรให้ดีนะครับ แล้วคอยกดใช้ skill ให้ถูกจังหวะ เป็น combo ด้วยผมว่า ใช้ได้เลย เนี่ยได้ rune มา แล้วก็ได้ normal hero summon score นะครับ นี่เดี๋ยวเราลองไป summon ดู summon จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีระบบกิลด์ด้วย ซึ่งยังไม่มา อันนี้ระบบ craft rune เป็นยังไงยังไม่แน่ใจ อาจจะเป็นการสร้าง rune เอง อันนี้ summon นะครับ จะมีให้เปิดแบบว่า scroll ขาว ก็คือธรรมดาเนี่ยแหละ เอ้า เผลอกดไปซะแล้ว ตัวกระโปกกระโปกนะครับ หนึ่งดาว กดค้างเพื่อดูได้ป่าวะ อันนี้มันจะมีบอกนะครับ premium scroll จะมีโอกาสได้ฮีโร่สามดาว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ดาว เก้าเปอร์เซ็นต์ ห้าดาว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แม่งเหมือน Summoner War เลยครับ อ่ะ เปิดอีก มีแต่ตัวกวกๆจริงๆช่วงแรกๆ เราใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรเลยนะครับ เยี่ยมหมาป่า อ่ะ อันนี้จะมี selective summon อันนี้น่าจะเป็นการสะสมชิ้นส่วนครับ <laughs> อันสุดท้ายนี่คอม combine ก็คือ fusion นั่นเองครับ คุ้นๆไหมฮะ จะเอาตัวนี้ก็จะต้อง ใช้วัตถุดิบเป็นในพวกนี้ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้หรอกครับ นี่ก็คือหน้า summon นะฮะ ลองเล่นเป็นไปอีกสักพักหนึ่ง ถือว่าแจ่มเลยครับ ภาพสวย แล้วก็อะไรอีก เออ ตรงนี้เมื่อกี้ยังอธิบายไม่จบ quest ก็คือ อ่าเขาเรียกอะไร เหมือนพวก achievement นะครับ quest ประจำวัน quest ประจำสัปดาห์ ทำครบแล้วก็จะได้เก็บ เนี่ย เก็บของเก็บอะไรไป เนี่ยมันจะมี weekly ด้วยนะ เป็นสัปดาห์ เท่าที่ดูก็จะเหมือน Summoner War เนี่ยครับ เห็นไหมมันจะมีโอกาส ได้ ทำครบก็จะได้เพชรฟรีเท่าไหร่เท่าไหร่ อืม ก็น่าจะสายฟรีน่าจะอยู่ได้นะครับเกมนี้ แล้วก็อะไรอีก shop นี่ก็เหมือนกันเลยซื้อของซื้ออะไร นี่แต้มคิว แต้ม raid แต้ม arena เอามาซื้อ scroll ธาตุได้ เห็นไหมบอกแล้วว่ามันคล้ายคลึงกันมากเลย แต่มันไม่ได้เป็นการก๊อปอะครับ มันเป็นการเอามาผสมผสานเป็นอะไรใหม่ๆขึ้นมาที่มัน ก็ดูโอเคนะ ดูแปลกจากเดิม แต่ว่ามีกลิ่นอายของ Summoner War อยู่นะครับ ก็แถมตัวละครการไปลุยนี่คล้ายๆ Seven Knight เลย ใครที่ชอบสองเกมนี้ก็คงไม่ต้องเถียงกันแล้วครับว่าเกมไหนมันกว่า two in one นะ อ่ะ ไปลุยอีกสักรอบนึงนะครับ ก่อนที่จะจบรีวิวอันนี้ไป เมื่อกี้ยังไม่ได้ใช้เพื่อนเลย นี่ เมื่อกี้ยังใช้ skill ไม่ครบเลย เดี๋ยวคราวนี้จะสาด skill ให้หมดนะฮะ นักเวทของเรานี่ใช้ได้เลย ครับ เนี่ยก็รอมาหน้าไปนะครับ อันนี้เขาบอกว่าไอ้ตรงที่ล็อกอยู่เป็น auto battle นะครับ สามารถเปิดได้เมื่อ มันสามารถ auto ได้เฉพาะด่านที่เราผ่านไปแล้ว โอเค อันนี้เดี๋ยว skill หน่อยครับ Meteor เยอะ โอ้ ยังไม่ค่อยแรงมากนะ ไหนฮิวเพื่อนหน่อย เนี่ยครับ ลุยไป บอส Skeleton Archer นี่ผมต้องใช้พระเอก พระเอกเราจะมี skill ปักดาบลงพื้นแล้วทำให้ศัตรูเสียจังหวะนะครับ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น อ่ะยิง Meteor ไป ยังครับยังง่ายอยู่ นี่ได้ rune Attack Rune สอง มันก็จะให้ใส่เลยก็ได้หรือว่า collect ไว้ก่อนหรือจะขายก็ได้ครับ collect สิครับโอเค เรียบร้อยครับถ้ากด next ก็จะไปด่านต่อไปเลย หรือไม่ก็กดตรงรูปบ้านก็จะออกมาข้างนอกนะครับ ยังไงผมว่าไปเล่นต่ออีกสักหน่อยแต่ว่าเลเวลมันขึ้นช้ามากเลยนี่ผมเล่นมาประมาณเกือบ เกือบเกือบสองชั่วโมงนะครับ เลเวลเลเวลตัวหลักยังเลเวลสี่อยู่เลย จะปลดล็อก arena มาลองสักหน่อย นะครับแล้วก็อีกหลายๆอย่างนี่มี Infinite Tower หอคอยร้อยชั้นแน่นอน อันนี้ Coming Soon ยังไม่มา ระบบ raid อีก น่าสนใจครับเดี๋ยว คาดว่าน่าจะมีต่อ part สองครับขอเล่นก่อนสักพักนะครับ โอเคสำหรับวันนี้คงต้องขอจบการรีวิวเกม Light นะครับน่าจะชื่อเกมสั้นๆว่า Light อ่าเรียกง่ายๆแล้วกันเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรับชมรีวิวเกมใหม่ๆจากผมได้นะครับแล้วก็ เกมนี้ผมว่าน่าจะเล่นได้ยาว ลองดูครับ เล่นไปอาจจะเบื่อก็ได้ใครจะไปดูครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ